พี่วายนี่ก็ปีสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวพี่อะต้องจบออกจากมหาลัยเนี้ยไปทำงานแล้วว่าพี่ต้องไปฝึกงานที่บริษัทใช่ไหมคะ โจเน่เหงามากแน่เลยอะพี่วายต้องมารับโจเน่บ่อยๆนะ ถ้าเกิดว่างอะค่ะ คงคิดถึงพี่มากแน่เลยอะ เออโจเน่เอาแบบนี้ไหมอะ โจเน่ย้ายไปพักอยู่ที่เดียวกับพี่ไหม พี่ว่าพี่จะเช่าคอนโดใกล้ๆสำนักงานที่พี่จะฝึกงาน แล้วอาจจะทำงานที่นั่นด้วยอะถ้าพี่ได้งานนะ พี่จะหางานให้เร็วที่สุดแล้วเราย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นั้น แต่มันอาจจะไกลจากมหาลัยซะหน่อย แต่ยังไงพี่ก็ขับรถมาส่งโจเน่ไปเรียนได้อะ แบบนี้จะดีกว่าปะล่ะ ก็ได้ค่ะพี่วายยังไงก็ได้โจเน่ยังไงก็ได้ทั้งนั้นน่ะ แฟนพี่นี่น่ารักจริงเลยอะอะไรก็อะไรก็ได้หมดเลยอะ จริงด้วยดิวันนี้โจเน่เปลี่ยนน้ำหอมเหรอ หอมจังเลยอะขอดมหน่อยได้ไหม หรือว่าเปลี่ยนยาสระผมใหม่อะพี่ไม่ทันสังเกตเลยอะ มาอยู่ใกล้ๆพี่หน่อยดิมานั่งตักตรงนี้หน่อยได้ไหม กินอะไรเหรอ อ๋อจริงสิโจเน่เปลี่ยนโลชั่นนะคะพี่วายนี่จมูกไวจังเลยนะ โจเน่เปลี่ยนโลชั่นไม่ได้บอกพี่แท้ๆแต่พี่ก็ดมรู้อีกอะ ก็รู้สิ เพราะว่าพี่ดมโจเน่ทุกวันไง ไม่งั้นจะไม่รู้ได้ไงอะว่ากลิ่นเปลี่ยนไปหรือยังไงอะ พี่วายอะช่างสังเกตจริงๆเลยนะ แต่นั่งตากแบบนี้เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าแล้วค่ะ วันนี้ยังอยู่ที่มหาลัยด้วยอะ หมู่เนี้ยไม่มีคนมากวนประสาท พวกเราแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่อะสิ เดือนที่แล้วอะที่เจอคนแปลกๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ พี่วายจำได้ไหมคะ ที่เขามาอยู่ดีก็จะมาขอดูบัตรนักศึกษาเราแล้วก็มาว่าเราอะ เรายังไม่ทันทำอะไรเลยด้วยซ้ำคนนั้นน่ะน่าจะเป็นพวกเหยียดเพศอะค่ะหรือไม่ก็เป็นพวกแบบ พวกโฟเบียอะไรแบบนี้ค่ะเขาอาจจะไม่ชอบพวกเรา แล้วก็อาจจะไม่ชอบคนแบบพวกเรา หรือทนไม่ได้ที่เห็นคู่รักแบบนี้อะ นิสัยแย่จังเลยนะคะ เรื่องนั้นอะพี่จะลืมได้ยังไงล่ะ ทุกครั้งอะนะที่พี่โดนอะก็ไม่พอใจทั้งนั้นแหละ แต่บางทีก็พูดไม่ได้ ได้แต่เดินผ่านไป ได้แต่ปล่อยผ่านมันไปอะ ก็ดีนะที่ช่วงนี้ไม่ได้เจอใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเราอีกอะ พี่ยังคงรณรงค์เรื่อง การแต่งกายของนักศึกษาในมหาลัยนะ ตอนนี้มีรุ่นน้องเห็นด้วยกับพี่ค่อนข้างจะเยอะแล้ว เป็นเสียงส่วนใหญ่ในคณะเลยอะ และอาจารย์บางคนที่ต่อต้านแล้วก็แอนตี้เรื่องเนี้ย ก็โดนพวกนักศึกษาไม่ชอบซะด้วย แน่แหละว่าต้องมีอาจารย์บางคนที่เขาคิดเห็นต่างกับพี่อะจะไม่ชอบพี่เป็นธรรมดา เพราะว่าพี่เป็นแกนนำในเรื่องนั้น พวกอาจารย์หัวเก่าที่เป็นสายขนบ สายอนุรักษ์นิยมอะ ไม่มีทางที่จะชอบแล้วก็เห็นด้วยกับความคิดของพี่หรอกนะ แต่ยังไงพี่ก็ยังยืนยัน อย่างเดิมอะว่าอยากจะให้นักศึกษา แต่งกาย ได้ตามเพศสภาพแล้วก็ตาม เพศสถานะของตัวเองตามที่ตัวเองต้องการอะนะ นักศึกษาหญิงจะแต่งตัวผู้ชายก็ได้ หรือว่าผู้ชายจะแต่งตัวผู้หญิงก็ได้ บางคนน่ะก็เป็น Trans เป็น Transgender เป็นคนข้ามเพศ แบบที่พี่เป็นเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แปลงเพศ แต่พวกเราก็ไม่ได้อยากแต่งตัวตรงตามเพศกำเนิดของตัวเองอะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องบังคับกันถึงขนาดนี้ด้วยนะ มหาลัยก็เป็นแบบนี้ พี่เลยต้องรณรงค์แล้วก็แก้ไขกฎยังไงล่ะ เพราะพี่เชื่อว่ากฎมันเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ว่ากฎเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป ใช่ โจเน่ก็ว่างั้นแหละ โจเน่ก็ชอบพี่ที่พี่วายเป็นคนแบบนี้ละค่ะ เพราะโจเน่ก็เห็นด้วยกับพี่เหมือนกันน่ะ โจเน่ก็ช่วยพี่รณรงค์มาตลอดเลยนี่คะ ดีจังเลยที่มีคนรุ่นใหม่ แล้วก็รุ่นน้องพวกเราเนี่ยเห็นด้วยกับเราเยอะเลยเนาะ โจเน่ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ นโยบายของพี่ในคณะของโจเน่ด้วยนะ ก็ขอให้น้องที่จะได้เป็นประธานคนใหม่ ของคณะเนี่ยในปีนี้ เขาเป็นคนที่สนับสนุนแนวคิดของพวกเราด้วยก็จะดีนะ โจเน่ว่าอีกหน่อยทั้งมหาลัยก็ต้องทำการประท้วงเรื่องนี้กันน่ะ พี่เป็นคนริเริ่มแนวคิดเนี้ย มันดีแล้วล่ะค่ะ พี่เชื่อมั่นในตัวเองไว้ยังไง พี่ก็เป็นตัวเองแบบเนี้ย ไม่มีใครมา ทำอะไรได้ ถ้าเกิดพวกเรายังอยากที่จะเปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องเปลี่ยนนะ โจเน่ว่า โจเน่เนี่ยโตขึ้นเยอะเลยนะ ไหนขอพี่กอดอีกทีได้ไหม เดี๋ยวต้องถึงช่วงสอบแล้วไม่ใช่หรอ ใกล้จะปิดภาคเรียนแล้วอะพี่ต้องไปฝึกงานตั้งหลายเดือน ไม่ได้เจอโจเน่ บ่อยๆอย่างแบบนี้แน่ๆเลยอะต้องคิดถึงมากแน่เลย ถ้างั้นโจเน่ย้ายไปอยู่คอนโดเดียวกับพี่ดีกว่า เดี๋ยวเดือนหน้าโจเน่ไปบอกทางหอเขาว่าให้ยกเลิกห้อง แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปอยู่กับพี่วาย เราจะได้อยู่ด้วยกัน อย่างน้อยตอนเย็นได้อยู่ด้วยกันไงคะ พี่วายได้ไม่ต้องคิดถึงโจเน่อะ ยังไงก็คิดถึงอยู่ดีอะก็แฟนพี่น่ารักขนาดนี้จะไม่คิดถึงได้ไงอะ พี่วายนี่เอาแต่ใจจริงเลยนะ เฮ้ย พี่วาย นั่นอาจารย์คนนั้นเขาเดินมาค่ะ เหมือนจะเป็นอาจารย์คณะพี่ใช่ไหมอะ คนที่เขาเหมือนมีเรื่องกับพี่อะที่เขาไม่ค่อยชอบพี่ใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรารีบออกไปจากตรงนี้กันเลยดีกว่านะ ดูเหมือนว่าเขาจะเดินมาทางนี้เขาเหมือนจะมองเราแปลกๆ ดูเขาไม่พอใจอะโจเน่นั่งตักพี่อยู่ด้วยอะ เขาอาจจะทำไม่ดีกับเราก็ได้อะ จริงๆพี่ก็ไม่กลัวหรอกนะ นี่มันในมหาลัย แต่ว่าพี่ไม่อยากมีเรื่องอะ งั้นเราเก็บของแล้วก็กลับกันเลยดีกว่า ได้ค่ะพี่วายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโจเน่รีบเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกห้องสมุดกันดีกว่า พี่วายออกมาจากห้องสมุดแล้วว่ะแต่อาจารย์คนนั้นเขายังเดินตามออกมา เอาไงดีเนี่ย ไม่เป็นไร น้องอยู่ข้างหลังพี่ไว้ เดี๋ยวพี่จะคุยกับเขาเอง ถ้าเขามีอะไร ก็ให้เขาคุยกับพี่ส่วนตัว น้องไม่เกี่ยว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอะนะ อยู่เงียบๆเอาไว้ก็พอแล้วนะ เข้าใจไหมโจเน่ ให้พี่รับหน้าเองนะ ได้ค่ะพี่วาย ไม่เป็นไรแน่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยเอง สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์พิเชษฐ์มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรจะคุยกับหนูหรือเปล่าคะอาจารย์ เธอ วีรดา ใช่ไหม เมื่อกี้ครูเห็นเธอไปทำอะไรกันในห้องสมุดเนี่ย ครูจะเอาชื่อพวกเธอส่งไปให้คณบดีนะ นี่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ เธออาจจะไม่สามารถเรียนจบได้ และไม่สามารถที่จะรับปริญญาได้ เพราะว่าเธอทำผิดกฎระเบียบของมหาลัยเรา เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะทำอย่างนั้นในห้องสมุด พวกเธอจะเป็นยังไงครูไม่สนใจทั้งนั้น แต่การแต่งกายของเธอมันผิดระเบียบของมหาลัย แถมเธอยังทำพฤติกรรมแบบนั้นในห้องสมุด เธออย่านึกนะว่าเธอเป็นผู้หญิงด้วยกันสองคนแล้วจะรอดได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะคะ น้องเขาแค่อย่างมากก็แค่นั่งตัก แล้วก็กอดกันเฉยๆ แต่ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกมาเลยอะหนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนเรื่องการแต่งกายอะอีกหน่อยกฎของมหาลัยก็ต้องแก้ อาจารย์จะมาเอาผิดหนู จะเอาชื่อหนูไปส่งคณบดีก็แล้วแต่นะคะ ฉันรู้จักพ่อของเธอดีนะวีรดา พ่อของเธอน่ะเคยเป็นอาจารย์ของที่นี่มาก่อน ครูน่ะรู้ว่าเขาน่ะเป็นคนยังไง อาจารย์หมายความว่าไงคะ จะพูดอะไรถึงพ่อหนูอะพ่อหนูไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้ว เขาไปทำงานที่ต่างประเทศ อาจารย์หมายความว่าไงล่ะคะ พ่อหนูทำไมกับอาจารย์เหรอคะ พ่อเธอน่ะก็เคยทำผิดระเบียบของมหาลัยเหมือนกัน เหมือนกับเธอนั่นแหละ ใครๆเขาก็รู้ว่าพ่อเธอน่ะแอบคบผู้ชาย ในมหาลัยที่เป็นอาจารย์อีกคนหนึ่ง แม้ว่าจะหย่าร้างกับแม่ของเธอไปแล้ว แต่เรื่องนั้นนะใครๆเขาก็รู้กันว่าเป็นเรื่องเสื่อมเสียแล้วก็น่าอับอายขายหน้ามาก พ่อเธอน่ะทำเสียชื่อเสียงมหาลัย นายคนนั้นน่ะทำไมใครเขาจะไม่รู้จักล่ะอาจารย์วิรุธอ่ะ พ่อเธอน่ะเขาเป็นเกย์ใช่ไหม ทำทุเรศในมหาลัย ทำให้ต้องเสื่อมเสียไปทั้งคณะวิศวะ และยังจะให้ลูกสาวกล้ามาเรียนที่นี่แต่ก็ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก ไม่รู้ว่าได้รับการสั่งสอนมายังไงนะเธอเนี่ย แต่ก็คงจะเหมือนกับพ่อของเธอนะสินะ นี่อาจารย์มาพูดอย่างนี้ได้ไงอะ พูดถึงพ่อหนูอย่างนี้ได้ไงคะ อาจารย์จะว่าหนูก็ได้นะคะ หนูไม่ว่าอะไร แต่ว่ามาพูดถึงพ่อหนูแบบเนี้ย แล้วยังไงคะ ถ้าพ่อหนูเป็นเกย์แล้วมันทำไมเหรอคะ อาจารย์จะทำไมคะ อาจารย์มาว่าพ่อหนูอย่างนี้ได้ไงคะเนี่ย แล้วที่อาจารย์ทำมันถูกต้องเหรอคะ ที่มาว่าคนอื่นนะคะ มาว่าพ่อแม่ของนักศึกษาเนี่ยมันได้เหรอคะ เธอเนี่ยมันเป็นเด็กก้าวร้าวแบบนี้ไง ก็เพราะว่าพ่อของเธอน่ะมันชอบแหกกฎระเบียบ เธอมันก็เหมือนพ่อนั่นแหละ สร้างแต่ความไม่ดี เป็นตัวไม่ดีของมหาลัย ทำให้ทุกคนต้องอับอายไปด้วย พวกหน้าอาย พวกผิดเพศ ครูน่ะจะหักคะแนนเธอ แล้วก็จะส่งชื่อเธอไปให้คณบดี เธอต้องถูกไล่ออกแน่วีรดา ถ้าอาจารย์คิดว่าจะทำอย่างนั้นได้ก็ตามใจค่ะอาจารย์พิเชษฐ์หนูไม่สน หนูขอตัวนะคะ ไปกันเถอะ โจเน่ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่วาย โจเน่ยังไม่ไปค่ะ ขอโจเน่พูดอะไรหน่อยกับอาจารย์คนนี้นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูไม่รู้นะคะว่าอาจารย์เป็นใคร หนูไม่เคยเรียนกับอาจารย์ด้วยซ้ำอะค่ะ หนูอยู่คนละคณะค่ะ หนูอยู่คณะอักษร แต่ว่าที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ทั้งหมดนะหนูอัดเสียงเอาไว้นะคะ แล้วก็หนูจะส่งไฟล์เสียงเนี้ย ไปให้คณบดีคณะของอาจารย์ แล้วก็ไปให้คนที่ใหญ่โตกว่านั้นในมหาลัยเหมือนกัน อาจารย์คงไม่รู้นะคะว่าหนูทำอะไรได้มากกว่าที่อาจารย์คิดอะ อาจารย์คงไม่รู้ว่านักศึกษามากมายสนับสนุนนโยบายของพี่วีรดาขนาดไหน และอาจารย์คงคิดว่าอาจารย์มาจากยุคสมัยก่อน แล้วอาจารย์จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะ แต่ถึงเป็นเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ ถ้าอาจารย์ทำอะไรพี่เขาแล้วก็หนูก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ เพราะหนูก็มีหลักฐานว่าอาจารย์เป็นคนยังไง ถ้าเรื่องนี้แดงออกไปแล้วก็ อาจารย์คงไม่อยากจะอยู่ที่นี่ แล้วก็คงจะทำงานที่นี่ไม่ได้อีกต่อไป เดี๋ยวก็ดูแล้วกันค่ะว่าใครอ่ะ จะอยู่หรือใครจะไปนะคะ ถ้ากล้าทำอะไรพี่เขาอ่ะ หนูก็ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ นี่เธอทำอะไรน่ะ ส่งอันนั้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอกล้าอัดเสียงของฉันไว้เหรอ มันผิดนะแบบเนี้ย เอาเสียงของคนอื่นไป เธอคิดว่าเธอจะแบล็กเมล์ฉันได้เหรอ กับเรื่องแค่นั้นไม่มีใครก็เชื่อพวกเธอหรอก ฉันไม่อยากจะยุ่งกับพวกเธอแล้ว ขอตัวก่อนแล้วกัน พี่วายอาจารย์เขาไปแล้วอะ แต่หนูอัดไว้จริงนะคะ เสียงที่เขาพูดเมื่อกี้อะ เก็บเป็นหลักฐานไว้ก่อน ที่เขาพูดน่ะมันแย่มากเลยอะ แบบเนี้ยถ้าเปิดให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวก็รู้นะคะ ว่าเขาจะมีใครเข้าข้างสักกี่คนในมหาลัยอะ อย่างน้อยนักศึกษาไม่เห็นด้วยแน่นอนเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์พิเชษแย่จริงนะคะ ไม่รู้เป็นอาจารย์ได้ยังไงนะคะเนี่ย ถ้าเขากล้าไล่พี่ออก ก็ดูดิว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า เขาจะใหญ่โตอะไรขนาดไหน ถึงกล้ามาข่มขู่เราแล้วก็พูดถึงพ่อพี่แบบเนี้ย พี่รู้นะว่าพ่อพี่อ่ะไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่ใครๆเขาเป็นอ่ะ แต่พี่ยังไม่เคยพูดกับพ่อตัวเองแบบนี้เลยสักครั้ง ก็ที่พ่อพี่อ่ะทำงานที่ไทยไม่ได้ก็เพราะแบบเนี้ย ถึงต้องย้ายไปทำงานที่ฟินแลนด์ ช่างเถอะ รอดูต่อไปก่อนละกันถ้าเขาไม่วางมือ เราก็มีหลักฐาน ที่จะมัดตัวเขาว่าเขาอ่ะพฤติกรรมไม่ดีไม่เหมาะสมกับการเป็นอาจารย์ ไปกันเถอะโจเน่ วันนี้น่าปวดหัวจริงๆ ทำให้เราต้องแย่ไปด้วยเลยนะ พี่วายอย่าโทษตัวเองอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดอย่างนั้นเลย ไม่ว่าเมื่อไหร่ยังไงโจเน่จะต่อสู้ร่วมกับพี่นะ พี่มีโจเน่อยู่ข้างๆตลอดอะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ใครก็ไล่พี่ออกไม่ได้นะ พี่ไม่ได้ทำผิด แล้วคะแนนพี่ก็ดีทุกวิชาด้วยอะ พี่ได้เกียรตินิยมอันดับ2ด้วยนะ ถ้าเขาจะมาหักคะแนนพี่เพราะเรื่องแค่เนี้ย หนูก็มีหลักฐานในนี้แล้วว่าเขาหักคะแนนพี่เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะความสามารถของพี่เอง ขอบใจมากนะโจเน่ที่ช่วยพี่อะ เรากลับกันไปก่อนเถอะ รอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนดีกว่า ได้พี่วาย ไปกันดีกว่าค่ะ อาจารย์เดี๋ยวนี้น่ากลัวชะมัดเลยนะพี่ ก็นั่นนะดิ พี่เจอแต่ละคนอย่างแย่เลยอะ